ผมแนะนำทุกคนเลย สิ่งหนึ่งที่คุณควรลงทุนก่อนเลยทุกอย่างนะครับ คือการลงทุนกับความรู้ลงทุนกับตัวเองก่อน ความรู้เนี่ยลงทุนไปไม่เคยเสียหายฮะ ผมก็เรียนหลายโค้ชนะเรียนหลายคน คืออะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องที่พัฒนาตัวเองอะผมพยายามจะซื้อคอร์สเรียน แต่ส่วนมากผมจะซื้อเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ว่างก็ดูคลิปออนไลน์เขาดูคอร์สแล้วพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมีติดตัว การลงทุนกับความรู้เนี่ยมันไม่แพงเลยนะโค้ชคอร์สโค้ชแพงมากเลยหมื่นสอง ลูกศิษย์ผมทำรายได้นะครับ ตั้งตั้งแต่สองเดือนแรกแล้วได้ค่าคอร์สเรียนมาตั้งแต่สองเดือนแรกที่เหลือเป็นกำไรไหม เป็นกำไรทำไมเราไม่คิดแบบนั้นบ้างครับ บางคนลงทุน ไปเปิดบิลกับกับบริษัทไหนมาไม่รู้ หลักหมื่นหลักถังหนึ่งหลักแสนก็มี นะครับแต่ไม่มีความรู้ที่จะขาย สุดท้ายเงินก็กองอยู่นั่นน่ะอยู่ในทุนอย่างนั้นน่ะ ขายแพลตฟอร์มไหนหรือจะทำอะไรเนี่ยเราลองศึกษาเรียนรู้ มันอย่างจริงจังก่อน นะครับว่าแพลตฟอร์มเนี้ยโอเคไหม นะครับทำไมผมถึงทำคอร์สฟรีมาที่ช่องแอปแดงให้ทุกคนดูก่อนคืออยากให้ทุกคนรู้ว่า eBay มันเป็นประมาณนี้ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจที่จะเรียนกับผมหรือจะตัดสินใจทำมันจริงจังก็ได้นะครับผมว่าสำคัญนะกับการลงทุนกับความรู้อะนะครับความไม่รู้เนี่ยแพงกว่า ความรู้นะ <laughs>